สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ วันนี้แอดมินก็เดินทางมาสถานที่ที่ว่าปู่เจ๊กศาลพระพรหมปู่เจ๊กอยู่นะคะท่านผู้ชม วันนี้นะคะก็จะนำไม้แขวนเสื้อนะคะ มาแขวนเสื้อให้กับปู่เจ๊กและก็ รถแมคโครนะคะ เอามาให้น้องเพชรด้วยนะคะท่านผู้ชมซึ่งน้องเพชรบอกว่าเอ่ออยากได้รถแมคโครแล้วค่ะ แล้วก็ในวันที่ สิบเอ็ด นะคะ ที่ว่ามาเอาเลขกับปู่เจ๊กนะคะ มาเอาเลขกับปู่เจ๊ก วันนั้นก็นำเสื้อมาถวาย แต่ว่าลืมเอาไม้แขวนผ้ามาให้นะคะ วันนี้ก็เอามาให้ด้วยนะคะท่านผู้ชม วันนี้ก็จะแปลกตาหน่อยนะคะ ว่าปกติเราจะมาช่วงกลางคืนกันนะคะ แต่ว่าวันนี้มาเห็นกลางวันเลยนะคะท่านผู้ชม มาตอนกลางวัน นี่นะคะ ในหลาย ๆ ท่านที่ว่าสงสัยเสียงน้ำมาแต่ไหน เป็นห้วยนะคะ เป็นฝายนะคะท่านผู้ชม นั่นนะคะ อืม เป็นแบบนี้นี่เอง
อยากเล่น
ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเดินทางไปกันเลยนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวในเวลาเดินไปแอดมินก็ขออนุญาตเร่ง speed สักนิดหนึ่งนะคะ เร่ง speed นะคะท่านผู้ชม
ไอ้ จะจะเดินไปไหน
เฮ้ย เดี๋ยวท่านผู้ชม อาจจะไม่ได้เร่ง speed แล้วนะคะ พามาดูห้วยฝายนะคะท่านผู้ชม เขาเรียกห้วยเรียกฝายเนาะท่านผู้ชม นี่นะคะ อ่า ก็พอสังเขปนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราเดินไปกันเลยนะคะ เร่ง speed
พาท่านผู้ชมไปดูห้วยครับผม อ๋อผลลุงมันเพิ่มมีคน มาแล้วครับ
ทำไมคนที่รัก
มึงเลยครับ
สุดท้ายต้องจากกัน
ถ้ากลางวันกันยังขนาดนี้ครับท่านผู้ชมถ้าเป็นกลางคืน
ทำไมเป็นอย่างนั้น
จะเดินยากขนาดไหนครับถ้าบ่มีเครื่องมีไฟครับผม
ผมยังไม่เข้าใจ
นี่ครับหลุมนี่ครับพอเที่ยงไฟโจกแล้วตอนมาแรกๆครับท่านผู้ชม
<laughs> ก็ ร้องเพลงไปด้วยนะคะคุณผู้ชม โอ้เย็น
เพราะว่าตรงนี้เจ้าของหน้าเพิ่นจะช่วง ช่วงยังมีต้นเขาอยู่เพิ่นจะเปล่งน้ำออกครับ เปล่งน้ำออกตรงนี้เอาอยู่ไสล่ะนี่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 
แล้วก็มาตกลงมองนี่
ท่านผู้ชมเห็นบ่ พอเชื่องรวมอยู่ตรงนี้แหละครับมาตอนแรกๆเลยครับท่านผู้ชม ตรงจุดนี้แหละครับ เป็นที่เป็นช่องน้ำปล่อยน้ำออกจากหน้าครับ
นี่นะคะท่านผู้ชมมาถึงแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะ
น้องเพชร เลขก็ให้อยู่ตัวเก่าได้ปูบ่ให้เคลื่อนตัวใหม่ได้ให้ออกเลขปูเหยียบไว้เลย
มาเหยียบไว้เด้อปูเด้อสามตัวโลดเหยียบไว้
เลขต้นลูกหลานตาดำๆนี่แต่ไผสิไปจังไดไผสิเป็นจังไดอิหยังก็สร้างสงสารลูกหลานตาดำๆนี่แน่
ป้ายางป้ายางเนี่ยอยู่อีกฝากหนึ่งครับท่านผู้ชม
อืม มาตามคำสั่งปู มาตามคำสั่ง ปู มาเบิ่งมาดูมาแล ใช่ล่ะให้ลูกมาเด้อมาเด้อมานาเทืองมาเอาให้น้องเพชรเด้อนี่
ไม่แค่นผา หอยเสือไอปู
เพื่อนเด้อปูก่อน
อืม
ฝนตก
นี่ครับเบิ่งชัดๆเลยช่วงกลางวันครับผม โอ้ยผลไม้กะ อันนี้บ่ได้เนาะคือว่าละผู้เพิ่น กะ กินเรียบร้อยแล้วครับลูกศิษย์ลูกหาลูกหลานกลับมาเอาออกครับผม ส่วนมากท่านผู้ชมจะเห็นแต่เป็นช่วงกลางคืนครับก็จะเป็นมืดๆครับเห็นบ่จะเป็นต้น ต้นไส้เนาะต้นไส้ใหญ่ครับท่านผู้ชม ต้นไส้ใหญ่ครับ
หืม แม่นบ่
แม่นี่เห็นบ่ตรงนี้ก็จะเป็นงาด้วยครับท่านผู้ชมนี่ เป็นงาที่ติดกันกับอยู่ด้านด้านข้างบนนั่นครับติดกันแล้วมันนี้ก็ย่อยลงมาครับย่อยลงมา
เออแปลกแปลกแปลก
ย่อยลงมาตรงนี้นี่ก็คล้ายๆเป็นคือจังเป็นอีกลำต้นหนึ่งนี่นะครับท่านผู้ชมแต่ความเป็นจริงบ่แม่นครับจะเป็น
เอาเมื่อโลดตัวป้ากินได้ป้า
เป็นงาที่ย้อยลงมา
เอออันใดบ่เน่าเขาก็เอาไว้
แล้วปักลงไปในพื้นดินอีกครั้งหนึ่ง
แต่บักสมโอบักสมหยังนั่นบักนัดบักนั่นก็เอาเมื่อโลด
เอาน้องไอ้ถือให้เนี่ย น้องไอ้ถือให้พ่อนั่นเนี่ย
แป๊บนึง
เดี๋ยวพ่อจะไปห้อยเสื้อผ้าให้ปูก่อน ให้ปูเจ๊ก เดี๋ยวครับท่านผู้ชมพอเที่ยงขออนุญาตแป๊บหนึ่งครับ
บ่เน่าก็เอาเมื่อ
ให้น้องไอ้เป็นคนถือกล้องครับ ผมเพราะว่าพอเที่ยงได้ซื้อไม้แขนผามา มันนั้นพอเที่ยงก็บ่ได้เตรียมมาอีหลีครับท่านผู้ชม นี่ สมโอยังกินได้ได้สมโอนั่น เออบ่เน่าเลยบ่เออแน่นอนแน่นอนเนาะปูกินยังเอาจงไว้ลูกให้หลานอยู่ตัวนี้ เบิ่งเบิ่งเบิ่งสังเกตแหน่ที่กินก็ได้สังเกตเบิ่งแหน่ในหน่วยผลไม้นั่น สังเกตแหน่หามีโชคมีลาภ อืมสังเกตเบิ่งแหน่
อยู่เบิ่งในต้นหมากใหม่ผลไม้
บักสมโอจังซี่นี่ นี่เลขห้านี่
นี่เลยค่ะ
เห็นบ่ห้าศูนย์โอ้ยอีหลีนี่
นี่ค่ะ
นี่น้องไอ้มาเบิ่งเลยนี่
ใช้ดูเบิ้ง
ไอ้ มาเบิ่งหน้าศูนย์เลยนี่บ่นี่ นี่เห็นไหมชัดเจนเลยนี่เลขศูนย์ที่จะบ่ชัดเจนปานไหนแต่ว่าเลขห้านี่ชัดเจนเห็นบ่ น้องไอ้
อืม
เห็นบ่เป็นตัวเดียวกันเลยครับท่านผู้ชม
อ่ะอ่ะ
ใช้แม่สีเบิ้งแม่สีเบิ้
อืม
นี่
ง
นี่เลขห้านี่เลขศูนย์
อ๋อชัดเจน
นี่เลขห้านี่นี่เลขห้านี่ มันจะวงกลมมาอย่างสินี่
เลขศูนย์ตัวเล็กๆนี่พี่เลขห้าตัวนี้สัตว์
นี่เลขห้าโอ้นี่เลขเออเลขห้านี่เลขศูนย์บ่ผิด ครับ
อ้าวพอเที่ยงเป็นลูกของปู่อาเว้ากับอีแม่
ครับผมสวัสดีครับ
ชัดเจนเลย
เออห้าศูนย์เจ็ดเลยว่ะ
อืม
อืมมีเลขศูนย์
อืมอืม
ก็ลองส่องดูเอานะคะท่านผู้ชมนะคะเผื่อท่านผู้ชมท่านอื่นนะคะ ที่ว่าส่องดูแล้วก็จะเห็นแตกต่างจากแอดมินนะคะ
มาฟังมาฟังมาฟังปู่จะบอกสาธุ
อืม พ่อเทืองก็เป็นลูกหลานอยู่ครับ ปู่แต่ว่าพ่อเทืองกับฟังบ่ออกครับ เพราะว่าพ่อเทืองเป็นลูกหลานจริงอยู่ครับ
เพิ่นเพิ่นบอกว่า เจ๊เจ๊แต่คือว่า บอกออกยากมันที่เจ้าได้นั่นล่ะ
อืมครับผม
นั่นล่ะนั่นล่ะนั่นล่ะ
อ๋อถามถามปู่เบิ่งเนี่ยครับ มันเคลื่อนบ่ครับ แต่ว่าเพิ่นว่าตัวนี้ล่ะมันก็บ่เคลื่อนดอกป้า ว่าปู่ว่าตัวที่เฮาได้นี่ มันก็บ่เคลื่อนล่ะ
กำลังสื่อสารกับปู่ผ่านโทรศัพท์นะคะท่านผู้ชม
ครับผม
แล้วเพิ่นนั่งกำหนดเบิ่งแล้วเพิ่นสิซื้อออกมา เจ๊เจ๊ตุ้มตุ้มเจ๊เจ๊ไปเจ๊เจ๊ไปเลยเจ๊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  เตียงก็ไปตลอดเตียงก็ว่าเตียงเด้ เพิ่นบอกว่าเด็กมันพอเที่ยง
นี่นั่นพ่อเทือง นี่พ่อพ่อเทืองอันนี้แล้วครับ เห็นอยู่ในตัวบักอันนี้ล่ะครับ เห็นในตัวบัก อันนี้ยังเกาะ บักทับทิมห้าศูนย์ ครับ
จำได้บ่มือแรกที่เพิ่นบอกเจ้าก่อนสิมาบวช
โอ้ โอ้เจ้านั่นบอกครับ โอ้คนกิ้งลูกคนหัวลูก มันมีมันมีช่วงหนึ่งเด้อครับท่านผู้ชม พอเที่ยงจะบอกสู่ฟังครับ แต่ว่าพอเที่ยงเขาได้เปิดเผยอยู่ใสครับ มันจะมีช่วงกลางๆที่ว่าก่อนปูจะลงประมาณจักหานาทีมั้ง ปูจะเข้าไปกระซิบปูบอกว่าให้ไปซื้อเอาตัวนี้ จะเป็นสองสามสี่ครับท่านผู้ชม สองสามสี่ตัวนี้พ่อเทืองไม่เคยเปิดเผยที่ไหนครับ เป็นปู่เจ๊กกระซิบบอกพ่อเทืองวันนั้นที่ให้เรียกเข้าไปใกล้ๆ
นี่มันคางไม่
แต่พ่อเทืองก็ไม่อยากพูดให้ใครฟัง
หอยข้างหน้าค่ะ
เพราะว่าไม่ไม่ใช่อะไรก็อยากให้เป็น
พอมันจะ
คิดว่าหน้าปู่จะให้เป็นสี่หกสี่ห้าศูนย์แต่ว่าพ่อเทืองได้ยินจริง ๆ ว่าเป็นสองสามสี่ที่ท่านกระซิบให้ว่าไปซื้อลอตเตอรี่เอา ครับ กับฟังเอาเด้อครับท่านผู้ชมข้ามมาลอตเตอรี่ครับผมสองสามสี่ที่ปู่เพิ่นให้พ่อเทืองไปซื้อมือนั่นครับผม
ถามเพิ่นเบิ่งแม่ต้นไหนหรือบอถามปู่ใหม่เบิ่ง
แม่นบ่ครับ สื่อสารแทนผมเนี่ยครับ
เจ๊เจ๊เจ๊จัวเจ๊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  แม่น มันอยู่ในหันล่ะเพิ่นบอกวางสิเจ้ามั่นใจตัวใดเอาตัวนั้นเลย
อืม อืม โอ้แต่ว่ามันมัน
อย่าอย่า
แต่ความมั่นใจพอเที่ยงมั่นใจสี่หกสี่ล่ะครับเพราะว่าได้บอก เอฟ ซี ไปได้หลายท่านล่ะครับผมแต่ว่า
ปัญหาศูนย์
สองสามสี่นี่ปู่บอกว่าให้ไปซื้อลอตเตอรี่ มันว่าจังสี่นะ
ลอตเตอรี่ลอตเตอรี่หมายถึงว่ามันสิเป็นหมุนหัวหมุนหางหมุนอิหยังเนี่ยโอ้ข้อยก็บ่เข้าใจ
ครับแม่นอยู่
เพราะว่าเพิ่นบอกว่าเพิ่นแจ้งหัวน่ะเพิ่นอยู่เนี่ยเพิ่น
หาศูนย์คือกันใด
สิได้ข่อยอีสมพรอยู่เด้เดี๋ยวนี้
อืมครับผมแต่ว่าผมเห็นเมื่อกี้นี่อยู่ อันลูกทับทิมครับผมเห็นเป็นหาศูนย์เมืองเกิ้งเลยครับชัดเจนแห้ง
ถามปู่เบิ่งมันตัวนี้บ่ ก็พอเที่ยง
อืมเพิ่นเพิ่นคือฮักกับเจ้าแท้
เพิ่นว่าพอเทืองเป็นลูกเป็นหลานเพิ่นครับผมเพราะว่าพอเทืองก็มีเสื้อสายเป็นคนเวียดนามมันก็เป็นคล้ายๆทางเดียวกันกับปู่เพิ่นก็เลยว่าพอเทืองนี่เป็นลูกเป็นหลานเพิ่นจังซี่นะครับ
อืม
ได้กินเด้อ
อืมอืมอืม อืม
ได้กินเด้อ
จักมื้อหนึงก็สิได้ลงมาพ้อกันเนาะแต่ว่า
ยังไงเนาะ
เพิ่นเชื้อสายเก๊กเพราะว่าผู้เว้าอยู่นี่ก็บ่ได้เป็นเชื้อสายเก๊กแต่ว่าเพิ่นเป็นพระแม่กวนอิมลงมาเว้านำเพิ่นคุยกันเอง
อืม ครับผม
เก็บไปไว้
แต่ว่าขึ้นลัดลัดขึ้นเลยว่าเอาเอาเอาซั่นดอกก็เลยว่าวุ่นกูก็เป็น
เบิ่งเบิ่ง
ไม่รับประทาน
จังซี่กูไปฮอดกูก็เป็นจังซี่ ผู้ขาเลยวางสินะแต่ว่าเอาเอาเจ้าว่าตัวใดกับตัวนั้นล่ะเพราะว่ามั่นใจแล้วนี่มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ว่ายิ้มแล้วยิ้มแบบ
โอ้
คนผู้งามเด้
ครับ
เก๊กนี่เพิ่นผู้งามแต่ว่าตุกข่อยน่ะบ่สามารถสิเอิ้นได้คือพวกเจ้าเด้ออันนี้เข้าใจข่อยนี่เด้อ
ครับผมครับครับเข้าใจอยู่ครับ
จังเอาสิว่าสมมุติให้ฟังจังปู่ศรีสุโธบอกเอิ้นปู่เขาก็เอิ้นศรีสุโธซื่อๆเพราะว่าหางข่อยมันใหญ่ข่อยสิมาเอิ้นจังซั่นจังซี่บ่ได้คือหมู่ลูกหลานตามปัจจุบันของทางในข่อยบ่ให้เอิ้น
ลูกหลานก็มั่นใจ
อืมครับผม
นั่นล่ะให้เข้าใจนี่เด้อเพราะว่า
สี่นั่นล่ะเนาะกับหา
ครับ
เจ้าไปสายเจ้าสินำโชคนำลาภพาลูกพาหลาน
ศูนย์
มีเงิน
ครับสาธุสาธุ
สิบอกจังซี่ล่ะ โชคลาภอยู่กับเจ้าตลอด
โอ้ยคนคิงลูกเลยเนาะอยากเอาไปสร้างวัดสร้างว่านี่แหละครับอยากซอยพระสององค์เพิ่นสร้างวัดสร้างว่าส่งสร้างสำนักสงฆ์ล่ะครับ อ่าคันเป็นจังบุญจังศีล
เอาจังซี่จะเว้าความจริงจะเว้าความเปิดเผยให้ฟังเพราะว่าได้โอกาสได้เว้าแล้วเพราะว่า ผู้ทางในเพิ่นก็จะให้เว้ากับเจ้านำเพิ่นว่าเจ้าน่ะสิเป็นคนเข้าวัดมาจุดตรงณ จุดนั้น
ใช่ก็ครับ
คนอื่นไม่ใช่ คนอื่นบ่แม่นคนอื่นมีแต่มาหลอกลวงต้มตุ๋นบังคับพระเฉยๆเจ้านี่สิบ่ได้บังคับที่เจ้านี่ ก็คือใจจริงใจมีใจเมตตาสายน้ำอยู่นำเจ้า สายลมก็อยู่กับเจ้าคือว่าเจ้านี่ สามารถเว้าออกไปปุ๊บนี่สิดึงคนเข้ามาในวัดมาตรง ตรงจุดนั้นได้หมดทุกอย่าง
อืมสาธุโอ้ยเป็นบุญของพ่อเทืองเนาะครับท่านผู้ชม ครับที่ปู่เพิ่นมองเห็น
บาด บาดนี้เจ้าน่ะ สิบอกเรื่องอดีตเด้อบาดนี้เด้อ
ครับ
อดีตก็ ชาติที่แล้วน่ะเคยเป็นพ่อพระอินทร์แต่ทำผิดกฎของสวรรค์ก็เลยลงมาใช้กรรมแต่สองชาติที่แล้วก็เลยมาเกิด มาเป็นปู่
โอ้คนจริงลูก
มาเป็นลูกหลานของอาจิ
เป็นลูกหลานของ
อืม อืมครับผม
ไปไหนจะมีแต่คนชื่นชมไปไหนมีแต่คนห้อมล้อมเพราะว่า เราเปล่งเราเปล่ง บอกภาษาย้วนเนี่ย คือว่าเขาเป็นประกายออกมาคนอื่นเห็นเขาสิหอมหอมแบบว่ากินแปลกๆของเราดอก
อืม ครับโอ้ยพอเที่ยง
แต่ว่า คณะบอกกันอย่างนี้เจ้าก็มีความรู้สึกแบบนั้นเลย
แล้วเปิดทั้งหลังเพิ่นคนเฒ่า เพิ่นไหนว่าทั้งหลัง
แต่เว้าตามตรงเนาะตามที่พอเที่ยงเดินทางไปไสกับพอเที่ยงเคยเว้าอีหลีครับ ไปไสกะพ่อแต่กัลยาณมิตรที่ดีเนาะน้องไงเนาะยังเดินทางไปอุดรขอนแก่นหรือว่าไปกาฬสินธุ์จังซี่กะ
แมน
มิตรสหายเพื่อนทั้งผุนกะต้อนรับดีดีมีแต่คน
เท้าเท้า
ไปหากะเขาเจ้าบ่รังเกียจนะครับ
ตรงนี้เท้าพี่เท้าพี่ พี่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 
คือ
ยัง
ต้นบักค้อมเลย
ว่าบุญเก่าของเรา มาทางด้านวาจาแล้วก็จิตใจแล้วก็ร่างกายของเรามันจะเปล่งประกายเป็น เป็น เป็นแสงธรรม
อืม
แล้วก็เป็นเป็นกายทิพย์ของเราอีกชนิดหนึ่งคือว่าคนปัจจุบันไม่สามารถที่จะมองเห็นได้
ตัวนี้เอานี่แล้ว มันมันสูงบ่ พอดีบ่ซ้ำ
แต่ เทพองค์นี้น่ะองค์ที่คุยกับเจ้าเนี่ยนะมองเห็นหมด
ว่าแหนนดีล่ะ
อืม
ตัวนี้เนี่ย
ว่าเจ้าคือใคร
เอาไว้แล้วบ่
ครับ
จริงเอาให้น้องเพชรนี่
เป็นไหน มีแต่คนจะถามหาคนจะรักแล้วก็คนก็จะคิดถึงอยู่ตลอดเวลาว่า
ตัวนี้ให้เพิ่น เอาไว้
เจ้าเนี่ยเป็นคนมีอัธยาศัยดีที่สุด แล้วก็น่าคบน่านับถือ อยู่ตลอดเวลา
อืม
ใครอยู่ใกล้ก็มีความรักใครอยู่ใกล้ก็มีความอบอุ่นอยู่ตลอด
ถามมึงศูนย์หาแล้วเขาบ่
ครับผม
เกิดลงมาบอกคนแต่บอกเรื่องอะไรบอกกับเจ้า
โอ้สาธุครับผมผมก็สื่อสารบ่เป็นเนาะ ผมก็ได้ยินจากนี่ก็โอ้ดีใจหลายครับผมดีใจหลาย มีกำลังใจที่จะเฮ็ดจะสร้าง
แต่ว่า
ซอยพระ
สร้างแท้เจ้านั่นล่ะสิเป็นองค์ใหญ่กว่าหมู่สิเป็นผู้ใหญ่กว่าหมู่สิเป็นประธานที่ได้สร้าง
อืม
เพราะว่าขอยสัมผัสไปเดี๋ยวนี้คือว่ามันดีใจแต่ว่ามันมัน ตอนนี้เป็นก้อนหนีจากข่อยยังวนวนวนข่อยอยู่ ก็คือว่า หน่วยนักหน่วยน้ำมันสิมาเรื่องแบบนี้
ครับ
แต่เรียกตัวลูกพระสององค์มันที่ว่าเฮ็ดจังไดเพราะว่าผู้หญิงผิวดำน่ะเขาสิมาทำลาย คือว่าเฮ็ดจังไดสิปกป้องมันสิตรงจุดออกนี้แม้กระทั่งเจ้ากระดูกเขาก็ยังเคลียร์ออกมา เขาจะเอาแต่ผลประโยชน์แก่ตัวเขามากที่สุดเดียวเนี่ย
โอ้โทษโทษ โทษด้วยปวดขา ผมบ่ว่าดอกครับก็
เฮาบ่ต้องไปเออนั่นล่ะเฮาก็บ่ต้องไปสนใจเขาดอก
ถึงว่าเพิ่น
ของเฮามันสิมาโดยโดยที่ว่าเฮาบ่ได้ไปเรียกร้อง คือว่าเทวเทวดาทุกคนทุกแห่งนี่เพิ่นสิเบิ่งเจ้าตลอดเพราะว่า เทวดาและพระพระอินทร์ชาติอดีตเคยเป็นพระอินทร์น่ะเขาจะนำปกป้องเจ้าตลอดเลย
อืม โอ้ยสาธุเนาะ
เพิ่นสิให้เจ้าเจ้าไปสาดที่ใดเจ้าไปเว้าหยังใจเจ้าสิได้สิ่งของเจ้ามาเอง
อืม
เคยคิดปุ๊บเพิ่นก็พร้อมนี่ สิให้ปั๊บ ประมาณนี้เลยเพราะว่า ของเราทำบุญมาดีเพียงแต่เราทำผิดกฎของสวรรค์เพียงเล็กน้อยส่วนน่ะแค่นั้นเองที่ว่าเพิ่นจะให้ลงมา
ครับ
แต่ว่าเพิ่นบ่ให้ลงมาง่ายหรอก เอาขึ้นไปที่เราคือถึงเราสิตายในชาตินี้หรือว่าภพนี้น่ะชาติเนี่ยชาติปัจจุบัน
ครับ
ใช้กรรมแค่เล็กน้อยแล้วกลับไปเป็นพระอินทร์เหมือนเดิม
โอ้สาธุเนาะ
คุณที่รู้ป่ะ
คนขิงของคนเหี่ยวหัวลูกเลยครับแต่บุตร <laughs> คนหัวลูกเลย
อืมลูกหลานมาหาปู่มื้อนี้ก็บ่มีหยังดอกก็มาทวงแต่แต่
ก็นั่นล่ะก็เป็นแบบนั้นล่ะเมีย เมีย
มาถามแต่ปู่ล่ะว่าตัวสิอยู่แตะเก่าบ่
เมียก็คือ คือนางฟ้าที่คอยปรนนิบัติตลอดลงมาเกิด
อืม
นำกัน
ครับ
ที่บ่เคยขัดใจกันพร้อม
แม่นแล้วเด้
อืม
ว่าก็ว่านำกัน
มีแม่นางฟ้าเด้นะ
ว่าหยังก็ว่านำกันบ่เคยว่าข้อยเว้าอันนี้เจ้าเว้าอันนั้นบ่เคยว่า
ครับ
โอ้ มีแม่นางฟ้า
ค่อยค่อยตามกันไปตลอด
อืม
ก็แต่ว่า บริษัทอดีตเจ้าจะนั่งเบิ่งจ้องเบิ่ง เก็บกับพอดีบอกกัน
ครับ
ชาติอดีตนะแต่ว่าปัจจุบันเพราะว่าสองชาติที่แล้ว พรใส่กรรม โอกาสลงมาใส่กรรมจริงๆนะมัน
ครับผม
มันก็เลย ผู้จรมาพบกันเพราะว่าโลกนำมนุษย์ เฮาเนี่ยก็สิ ถึงถึง ถึง สิจบแล้วนะเพราะว่าเทพทุกองค์ คือว่าร่างทรงทุกองค์เนี่ยทุกคนเนี่ยจะขึ้นมา แล้วแต่ใครจะอยู่ภูมิตรงไหน สวรรค์ตรงไหนสวรรค์ชั้นใดประมาณประมาณนี้นะแต่ว่าผู้คนบอกจริงๆแล้วมันมันบอกว่าอะไรมันตื้นตันใจ
ครับ
นั่นแหละเพราะว่า เนี่ยอาเจกก็นั่งฟังด้วยนั่งฟังกับกุมารก็นั่งฟัง แต่ว่านั่งฟังแบบว่าสำรวมเลยตอนนี้
อืม
ต้นเรือ
ครับ
คือว่าเขาเอาของสูงมาบอกกันแล้วว่าเขาเอาของ
บักเรือตัวบักเรือ
ปานกลางมาบอกกัน
นี่กับบักเรือคักๆเรือ
สำรวมสำรวมทุกอย่าง จนมาหายหายก็คือหาย
ครับ
จำไม่เด้อจะเป็นคนผ้า ญาติโยมหรือว่าลูกหลานโอ้ยสิบอกแต่ของสูงมาบอก มาผ้าเขาเห็นไปบอกใจ ก็มีแต่คนสื่อชมเพียงแต่เขามองเห็นนิดเดียวเขาก็
มาปิดอะไรตัวนี้นะ
แบตเบิดพอดี
แบบตัวใหม่มันตัวพี่เทวสารจุดที่
แบตหมดครับท่านผู้ชมสงสัยทาง มันเป็นอีหยังครับ
สามสิบนาทีโทรเทื่อนึง
อ๋อ
ถามถามเบิ่งเลขมันเคลื่อนมันยัง
บ่เคลื่อนเพิ่นว่าให้ตัวนี้ล่ะ
จ้า
เพิ่นให้ตัวนี้บ่ได้เคลื่อน ครับ
เอาเอาไอ เอารถแมคโครถวายน้องเพชรก่อนได้อแม่หรือจังได เออนั่งขาแล้ว
โอ้ครับผม
ขาแล้วนี่
โอ้เอาเอามาเอาเด้อน้องเพชรเด้ออันนี้พอเที่ยง
แกะแกะออกให้เขาเล่นเลย
แกเอาให้เขาเล่น
พอเที่ยงก็ได้ซื้อมาให้ แต่ว่าคันงวดนี้ถูกเจ้าคันใหญ่ๆเลยมาให้น้องเพชรมัน วันนี้เอาคันซ้ำนี่ไปซะก่อนจะไปจกอันหวยเขาเจ้าหลายเด้อมันสิฟังฟังตาฟังเพิ่นเอาซ้ำไหนซ้ำหนึ่งก็พอละ เด้อน้องเพชรเอ้ย
เขายิ้มปุยๆอยู่
ให้ยิ้มไปป่วยอยู่
ปูเจกเอ้ยฝากให้น้องเพชรเด้อ
ผู้ใหญ่ว่าก็ผู้น้อยเนาะ ใส่ใส่อันนั้นแหมเพิ่นใส่ใส่ใส่สายสะพาย ใส่สังวานสองเส้นเรียงซ้ายขวาเด้อ
ใส่ขวา
สังวานสองเส้นเรียงซ้ายขวาเพิ่นบ่ได้คือกุมารทั่วไปเด้
อ๋อน้องเพชรนั่นบอกครับ
ใช่
ใส่เรียนสบายใส่ปัว
หัวสิอีกอ้อยเด้อดีใจหลาย
โอ้เพิ่นดีใจหลาย ดีใจหลายพอเที่ยงเอารถแมคโครมาให้เพิ่นบ่แม่นคือกุมารเท่าตัวไป
บ่มีผู้เอามาให้จักเที่ยฝันมานานแล้ว
อืมอืมอืม
ครับ
หนูจะให้พ่อหนูจะให้พ่ออยู่หั่นโอ้ยเป็นอย่างนั้นฝันกันแย่ง
อืม
ให้พ่อก็ให้พ่อเด้อลูกเด้อ นี่ล่ะพ่อแม่นะมานํกันเบิดทุกคนนี่ล่ะลูกให้เบิดทุกคนล่ะพ่อแม่มานํกันเบิดนี่ล่ะพ่อแม่อยู่นี่นํกันเบิดนี่ล่ะ
เดี๋ยวงวด อ่าน้องเพชรจะได้งวดหน้าสิได้รถดำพร้อม
เอาคันใหญ่ๆเลยมาให้
สิได้สุดสิได้สุดสวยๆนำ
น้องเพชรบ่อยากเป็นเป็นทหารบ่มีปืนพ่ายพร้อมนั่น
หนูไม่เอาหนูไม่เป็นหนูจะอยู่กับไอ้ กับหลวงตาเก็กกับสันว่า
อืม
เป็นคนรับใส่เพิ่นเด้
อืม
จะง่ายเลย
ว่าปู่เพิ่นก็เฒ่าเนาะครับเพิ่นก็ไปมายากก็คือว่าหั่นล่ะก็ให้น้องเพชรได้ไปดูแล
เพิ่นก็มี กุมารน้อยล่ะบ่ได้ไปยุ่ง
อื ม
แล้วเฒ่าแล้วโอ้ผมขาวหนวดยาวเด้อ
ครับ
ใส่ใส่เสื้อผ้า ใส่เสื้อผ้าแบบย้วนนั่นแหมแล้วก็แล้วก็ยางก้มคนขาวผิวขาว ผู้ดีตัวล่ะ
ครับก็เอาเป็นกางเกงก็เป็นลายคือคนจีนนี่ดีแหล้วครับมาให้แต่ว่าเสื้อหาบ่มีครับ ก็เลยได้เป็นเสื้อขาวข้อจีนมาให้ ให้ปู่
ดีแล้วดีแล้วเพิ่นว่าลูก
เพิ่นเอาไว้
หยังให้ก็เอาหมดแล้วแล้วว่าเราบ่ได้ตำหนิเราบ่ได้เรื่องมากแล้วว่า
ครับ
เพิ่นว่า เพิ่นมาเพิ่นสินั่งแก้เสื้อหรอก
เพิ่นนั่งแก่
แม่น
บอกบักไงนึง
แม่นอยู่ครับเพราะว่าปู่เพิ่นก็บ่ได้เรียกร้อง แต่พอเที่ยงอยากให้เพิ่นเพื่อว่าเอามาไว้ให้เพิ่นให้พัดได้เปลี่ยนหาเพิ่นได้ไปงานสังสรรค์อีหยังแน่เนาะในทางเพิ่น ก็เลยอยากให้เพิ่นได้ไว้
หลายหลายเด้อพ่อเอ้ย
อืมครับ
ลูกหลานบริวารหลา ยหลาย
อืมอืมอืม
เอาเพิ่นจังถามว่าอันพวกสูไปจักคนมันว่าคนคือหลายแต่เพิ่
อืม
อืม
นว่า ที่แม่เพิ่นว่าเอ้าข่อยก็มาแต่พวกกันไปวัดนี่
ใจ
เอ้ามันคือหลายแต่เพิ่นว่า
อันอัน บอกยาอีหยังเราสูบกอกยังไงก่อนแม่เบิ่งอยู่น่ะ ผู้มวนผู้มวนยิ้มหน่วยหน่วยอยู่น่ะ
มันสูบใบตองบ่
สูบใบตอง
มันอีหยังละพันหั่นน่ะเป็นสีน้ำตาลน่ะ
สีน้ำตาล พันเหมือนกันก็จะใบตองเนาะ
หนวดเรายาวๆเด้อหนวดเรายาวๆขาวๆแบบผมจะ ขาวเข้าเรากับขาว
ครับ
เรามีสง่าราศีเราเป็นงามจ้ะ
ก็งานราศีอยู่ดอก
เอาบอกก็บอกซะเจ้าผู้งามแล้วก็ผู้งาม
เออคือผู้เทือง
อืม
แล้วก็เราก็เด่นนั่นล่ะว่าซั่นเราสิ หวยลูกหลานแสดงว่าเราก็คนใหญ่เติมล่ะแล้วจงบอกลูกบอกหลานถือหวยหมดทุกตลอดเลยสี่งวดห้างวดมันนี่ก็ถึงหมดเลย แสดงว่าเราก็เป็นผู้ใหญ่คักเติบพุ่นล่ะไปเนาะเราเป็นเทพใหญ่แฮงนะเนาะ
เพิ่นเพิ่นอันนั้น เพิ่นตามหามาโดนแล้วหัวตะพ่อ
อืม
เพิ่นว่าหัวตะพ่อพ่อน่ะนะ
ครับผม
เพิ่นว่านางเบิ่งมานางเบิ่งมาโดนแล้วเพิ่นว่าจั่งซี้ไปมึงไปมึงสิไปหาไสมึงไปเพิ่นว่า แต่เพิ่นบอกภาษาคุณเนาะ
อืม
คันคนนี้เว้าจั่งซั้นพวกเจ้าก็สิฟังบ่ออกก็ต้อง
แม่นอยู่ครับ
คือเอาออกมาทางภาษาอีสานเฮานี่ล่ะ
ครับ
เพราะว่าเขาเว้าได้หลายภาษาเพราะว่าไหนลงมาเขาเว้าได้หมดนาคอิหยังเขาก็เว้าภาษานาคอิหยังได้หมดนะ
อืม
แต่ว่าเขาก็ว่าคนเพิ่นบ่ค่อยรู้เขาก็เลยสื่อมาทางด้านนี้ให้
ครับ
เป็นจั่งใดเป็นโล่งบ่รู้แล้ว
<laughs> โล่งครับโล่ง
เสียงหัวก็คือเดียวกันเนาะ
แต่ว่าแต่ความ ในจิตใจก็จะคิดอยากสร้างอยู่ดีครับบ่ว่าจะบ่ว่าแต่อยู่วัดนี้ครับผมวัดอื่นอย่างผมไปผมเห็นเพิ่นกำลังเฮ็ดกำลังสร้างก็ได้ช่วยเหลือคือกันครับ
มันเป็นบุญอานิสงส์เจ้าโปรยทานเด้อน่ะ ชาติที่แล้วก็โปรยทานซั่นล่ะก็ไปสู่สู่มุมเมืองหั่นล่ะ ชาติตะกี้เฮาเอิ้นสู่มุมเฮาเป็นมุมเมืองเนาะ ชาติปัจจุบันเฮาก็เอิ้นว่าอยู่อยู่ทุกวัดอยู่ทุกอำเภอทุกจังหวัดหั่นนะ
ครับผม
เอิ้นบ่คือกันเนาะสมัยเก่ากับสมัยใหม่ชาติอดีตกับชาติปัจจุบันเนาะ
ครับ
ดีแล้วดีแล้วแต่จังว่าบอกเด็กน้อยมื้อนี้ว่ากูสัมผัสตัวใหญ่อันนี้กูรู้สึกว่ามันแปลกๆกูกูอยากเว้าว่าซั่นเนาะ
อืม
แต่นั่งนี่ล่ะจะซอยพระลูกสององค์นี่ล่ะเพราะว่าเมื่อวานนี่ ที่เพิ่นเกิดอาเพศทุกสิ่งทุกอย่างผู้แม่นขึ้นคุ้มคืออยู่ตลอด มาเติมพลังให้ก็เขาก็ว่าว่าพระนี่ห่วงเว้า
อืม
กับโยมมันก็เอ้าพวกเจ้าบ่รู้พวกเจ้าให้พลังเพิ่นบ่เป็นจะไปเว้าจังซั่นซั่นดอก คนเป็นร่างทรงน่ะพอเอ้ยมันลำบากคือหยังนี่เด้
อืม ครับ
ถ้าผู้ใดบ่เข้าใจน่ะโอ้ย บางเทื่อองค์แต่ละองค์มาผ่านนั่นน่ะเลือดบ่เข้ากันก็มี เฮาก็หน้าดำคล้ำเครียดโตแหล่โตเขียวก็มีจังซี้มันก็ต้อง มีเก่งกว่าปรับธาตุปรับหยังให้เมื่อวานก็เลยโตนอยู่ว่าลูกถูกหนักคนบ่เข้าใจก็ว่าซะที่จ้ะ
อืม
ผู้ขาก็จักสิว่าจั่งใดซั่นดอก
ครับ
ลำบากตัว
กลางเราว่าล่ะ
อยากให้มาเป็นอยู่ดอกพวกที่ว่า ทุกวันโอ้ยมันถือว่ามันเป็นกรรมเก่าก็แม่นร้อยหนึ่งก็บ่พอหาบ่มีพอหนึ่งคนเนาะมาเป็นแนวมื้อนี้เนาะ
โทรศัพท์แบตละฮ้อน
แม่นครับ
จังว่าอั่นย่างไปคำชะโนดเนาะย่างไปคำชะโนดเขากำลังลงเขากำลังส่งกันตึงตังตึงตังย่างไปแล้วว่าโอ้ยปู่แย่แล้วพานมาหาข่อยข้อยก็ตกใจ
เอา บ่เอา เอาถุงใส่นี่
ยกของเขาไปเลยติ
เนาะมากราบเฮาเฮาข่อยก็แล่นหนี
บ่มันดำ
เอาดำก็สิไปเราก็ถือขอบมัน
แล้วเว้ยข่อยบ่รู้เรื่องเนาะ
ครับ
หยุดนะว่าข่อยคนธรรมดาข่อยบ่ได้มีหยังคือหมู่เจ้าเด้อซั่นดอก
ปู่เอ้ยลูกเต้าลูกหลานเมือกันเด้
อืม
อเหยียบไว้เด้อตัวนี้เด้อปู่เด้อตัวของปู่นี่ล่ะ
ไปฮอดวัดปู่ ไปฮอดฮอดวัดปู่อยู่อั่น
ลูกหลานสิเอาตัวของปู่นี่ล่ะ
เซกาว้ายปู่ว่าให้ว่าซั่นคือบ่รับบ่ายน้องนุ่งเข้ามาวัดเฮ้ยบ่รู้
หรือว่าสิเป็นจั่งใดก็ไปเข้าฝันลูกเข้าฝันเต้าเด้อน้องเพชรก็เด้น
ลูกเป็นคนธรรมดาลูกบ่รู้เรื่องเนาะ
หมดซุผู้ซุคนนี่ล่ะมานำ
ปู่สิให้ลูกไปรับ
เพื่อน
กันนี่
ได้จั่งใดลูกก็บาปตัว
ว่า
หือ
ผู้ขาก็เลยว่าจั่งซี้ล่ะ
พอบอกกับเพิ่นที่เราจังใด
ลูกเต้าก็ว่า
เอาแค่นี้ล่ะบอกปู่เจ๊ก
ทำความดีมาแหน่คือกัน
ครับ
นำแค่
นั่นล่ะ
ครับ
นี้นำ
ไป
ผมปู่เจกลูกหลานจะขอตัวกลับเด้อเพราะว่าลูกหลานยังมีธุระอยู่ทางบ้านอยู่ครับ
จ้า
อย่างหน้าขี้น้อยเพิ่นก็จะเดินทางกลับบ้านก็ยังเหลืออีกระยะทางไกลอยู่
ขอบใจ เอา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 
ครับครับผมโอ้ย
ยกมือถ่าแล้วยกมือบายบายลูกหลานแล้วโอ้ย
ครับโอ
โอ้โห
มาแล้ว
้ยเพิ่นให้คนคิงลูกคนคิงลูก สาธุเด้อปู่เด้อน้องเพชรเอ้ยพอเที่ยงกลับกันเด้อ คันงวดนี้คันเข้าอีกพอเที่ยงจะเอาคันใหญ่ๆมาให้น้องเพชรเลย เอาแมคโครคันใหญ่ๆเลย
อยากกินอยาก อยากกินขนมเปี๊ยะ
โอ้อยากกินขนมเปี๊ยะบ่ยากบ่ยากขนมเปี๊ยะ
อยากกินนมเปี๊ยะ เออกินนมเปี๊ยะ บ่ยากบ่ยากนมเปี๊ยะนั่น
ขนมเปี๊ยะ
ครับครับขอบคุณได้หลายครับคุณแม่ร่างทรงครับผม
เปี๊ยะเออเอออยากกินขนมเปี๊ยะบ่ยากดอก
ค่ะ
ครับ กลับกันเด้อครับ เพราะว่าเพิ่นก็จะเดินทางกันไปหลายสถานที่มาหันมา ครับท่านผู้ชมนี้ก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งที่เป็นสื่อสัมผัสที่มองไม่เห็นนะครับท่านผู้ชมแต่พ่อเทืองก็มั่นใจว่าเป็นสิ่งที่มีจริงครับ เพราะว่าพ่อเทืองเคยคุกคีอยู่กับพระอาจารย์สามแปดแปด บางครั้ง จะพูดให้ฟังนิดนึงครับ ถ้าท่านลงประทับมาขอโชคขอลาภถ้าปู่เจ๊กไม่เข้า ลูกศิษย์ลูกหาที่เดินทางมาด้วยไปบอกว่าปู่มาจากไหนเป็นปู่องค์ไหนท่านก็จะหัวเราะออกมาบอกว่ายังไม่เข้าปู่ยังไม่เข้า ซึ่งถ้าเวลาปู่เข้านี้ถ้าไปพูดอย่างนั้นไม่ได้ครับท่านผู้ชมปู่จะบอกเลยไม่ใช่เพื่อนเล่น นี่ครับพ่อเทืองถึงเชื่อว่าเรื่องลี้ลับสิ่งลี้ลับมันมีจริงๆครับผม ครับสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องสตาร์ด้าชาแนลหรือว่าไอสตาร์ชาแนลด้วยนะครับท่านผู้ชมคลิปนี้พ่อเทืองขอตัวลาไปก่อนครับเพราะว่า หลายๆท่านก็เดินทางออกไปแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านอย่าเจ็บอย่าจน รวยๆเฮงๆกันทุกๆคนครับผม